มาร้องได้เลยนะ ครับ ผมกำลังหาผู้จัดการใหม่อยู่ ถ้าถ้าคุณมีก็ช่วยหน่อยนะ ครับผม เดี๋ยวยังไงผมยุ่งอยู่ ขอตัวก่อนนะ ครับ
ทำไมเธอไม่สมัครไปเลยนะเกื้อฮะเป็นอะไรของเธออะฮะ เป็นอะไรไปเกื้อ
อืม อ๋อ คือผมยังไม่แน่ใจอะว่ามันจะยังไงงานมันจะก้าวหน้าหรือเปล่า
ตายตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยนะตายแล้วเกื้อนี่ งานอย่างเงี้ยนะ เธอขืนชักช้าเนี่ยคนอื่นเขาก็เอาไปกินหมดแล้วล่ะใครๆก็คอยจ้องกันทั้งนั้นน่ะรู้ไหม
โอ้ ยังแล้วครับคุณหนูใหญ่ผมไม่เห็นมีใครช่วยเขาเลย แล้วก็แบบผมก็ เนี่ย นั่งจนบาร์เลิกแล้วก็มาเนี่ยไม่มีใคร ไม่มีใครช่วย
นี่เกื้อ เธอจำไว้นะ ไอโอกาสทองของชีวิตจังหวะดีๆเนี่ยนะนานๆมันจะโผล่มาทีนึง แล้วเวลามันมาเนี่ยมันอยู่ไม่นานนะเกื้อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอจะต้องไปฉกฉวยเอามันมาให้ได้ นี่เกื้อ พรุ่งนี้นะ เธอไปคอยดักเขา แต่หัววันเลย ไปคอยพบเขาให้ได้เลยนะ แล้วเธอก็ไปทำให้เขาเห็นว่าเธอเนี่ยสามารถจะช่วยงานเขาได้เข้าใจไหม อืม
ครับ <laughs> ใหญ่ หนักหัวขอนอน
นี่แล้วทีหลังนะ อย่ากินเหล้ามาอย่างนี้นะฉันไม่ชอบนะมันเหม็น นี่เกื้อ แล้วเวลาเขาถามอะไรเนี่ยเธออย่าอ้ำอึ้งนะ แล้วถ้าเกิดเขาถามว่าเธอมีประสบการณ์อะไรบ้างอะนะเธอตอบว่าไง
โอ้ถ้าไม่ให้บอกว่าเคยขับแท็กซี่เคยเป็นเสมียน จะพูดว่ายังไงอ่ะ
อืมจบกันมานี่มานี่มานั่งนี่เดี๋ยวสอนให้ นี่ เธอต้องโกหกเขาบ้างสิ โกหกเป็นไหม โกหกเพื่ออนาคตเนี่ยมันไม่บาปหรอกนะ เออเอาอย่างนี้ถ้าเผื่อเขาถามเธอว่าเธอเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างนะเธอบอกว่าเออเป็นเคยเป็นโฟร์แมนคุมสร้างถนนนะเคยเอ่อขายจระบีหลังสงครามเคยขายดินเปรี้ยวเอ่อมีธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อ่าแล้วก็แล้วเวลาเธอเธอคุยกับเขานะเธอต้องมองหน้าเขามองเข้ามาในลูกตาเลยได้ดูมั่นใจไงเข้าใจไหมอ่ะสมมุตินะอ่าถ้าเขาถามว่าคุณเกื้อมีประสบการณ์อะไรบ้างครับ
จำได้เลยครับจำได้หมดเลย
ไม่เอาเธอบอกฉันมา
เออเคยเป็นโฟร์แมนสร้างถนน
ถนนที่ไหน
ไหนนั่นน่ะสิที่ไหนดีอะ
อืมเกื้อก็ถนนที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยอ่ะถนนมีตั้งเยอะแยะอืมถนนต่างจังหวัดก็ได้อ่ะ
เออที่อุทัยได้ไหม
อืมอืมแล้วไง
แล้วเคยขายดินเปรี้ยว
อืม
เออขายจาระบีสมัยสงคราม
อืม นี่แล้วเวลาเธอพูดกับเขาเธออย่าก้มหน้าเธอมองเข้ามาในลูกตาเขาเลยอ่ะอีกทีอีกที
เออ เคยขายดินเปรี้ยว
อืมอืม
เคยขายจาระบีสมัยสงคราม
อืมอืม อืมแล้วไงแล้วไง
เออผมว่างานกลางคืนเนี่ยเป็นงานที่ท้าทายมากเลยนะครับ
ดีมากดีมากเอาล่ะเดี๋ยวเธอเข้าไปข้างในนะแล้วเธอไปนั่งรอเขาจนกระทั่งเขามานะพอเข้ามาแล้วเธอตรงเข้าไปเลยเธอไปบอกเขาเลยว่าเธอต้องการอะไรเข้าใจไหมนะฉันจะนั่งรออยู่ที่นี่นะ แล้วนี่เนคไทเนี่ยเช็ดซะอืมให้เรียบร้อยอย่างนี้เขาเรียกว่า half concern เข้าใจไหม อ่าแล้วเธออย่าลืมที่ฉันสอนนะ โชคดีนะเกื้อ
เอ่อโทษนะมามาหาใครครับ
อ๋อมาหาเจ้าของครับ
อ๋อ เออมีมีธุระอะไรฮะ
จะจะคุยธุระเขาหน่อย
เดี๋ยวผมว่านั่งคอยก่อนดีกว่านะครับ เชิญครับ
เออผมว่างานกลางคืนนี่มันท้าทายดีนะครับ ผมว่างานกลางคืนนี่มันท้าทายดีนะครับ ผมว่างานกลางคืนนี่มันท้าทายดีนะครับ
เฮียเฮีย ผู้จัดการที่เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อหรือจะมาสมัคร partner เหรอ ลองไปดูข้างในสิไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ เอ้ยหรือไม่ต้องอายหรอก อาชีพสุจริต ไม่ไล่ไปปล้นไปจี้ใครก็กิน
นี่คุณทำอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเลยเหรอเนี่ย ฮะ
ธรรมดาชินแล้วล่ะ
อีกนานไหมกว่าเจ้าของก็จะมา
ทำไมเหรอ อ๋อจะมาสมัครงานกันเหรอ
อ๋อ ก็ทำนองนั้นนะครับ
เออแล้วจะทำอะไรอะ
เออก็ เป็นผู้จัดการนะ
<laughs> ผู้จัดการเหรอแล้วเคยทำที่ไหนมาก่อนไหม
โอ้ย เยอะครับทำมาเยอะ
ทำทำที่ไหนบ้างอะ
ต่างจังหวัดก็เคยทำครับ
อ๋อ
แถวอุทัยธานี
โอ้โห
เออเคยเป็นหัวหน้าคุมคนงาน
โอ้โห
เขาเรียกว่า อะไรนะ เอ้ย อืม ฟรีแมนอะฟรีแมน ฟรีแมน
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกโฟร์แมนโฟร์แมน
อ๋อ ครับโฟร์แมนใช่ครับใช่ใช่ใช่
นี่ถามจริงเหรอ เคยทำมาก่อนป่ะโฟร์โฟร์แมนเนี่ย
เออนี่รู้แล้วอย่าบอกใครนะผมไม่เคยทำหรอก
อะไร
แต่ว่าเมียเขาสอนที่มาด้วยนั่งอยู่ร้านกาแฟฝั่งนู้นน่ะ
แสดงว่าจะโกหกเจ้าของร้านเลยนะฮะ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าเมียเขาสอนเขาเป็นผู้ดีเก่าที่เขาบอกว่าเวลาพูดอะไรแบบจะต้องแบบคุยไว้หน่อยอวดไว้หน่อยโกหกไว้โกหกเพื่ออนาคตตัวเองเนี่ยไม่บาป
เออ อะไรฮะ โอ้
แล้วเขาบอกว่าเวลาพูดเนี่ยแบบต้องมั่นใจตัวเองแล้วต้องมองหน้าอะไรเงี้ยโอ้โห
เออ
พูดง่ายแต่ทำไม่ได้อะ
เมียบังคับว่างั้นนะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบไม่อยากพูดเรื่องมันยาวเรื่องเมียผมเรื่องยาว
เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วรู้ได้ไงว่าที่เนี่ยเขารับผู้จัดการ
อ๋อ คุณสมชายเพื่อนผมเขาร้องเพลงอยู่ที่นี่เมื่อคืนผมก็มามาฟังเขา
อ่า เออ
เออเขาบอกว่าเจ้าของยังชมบอกว่าร้องดีด้วยฮะแล้วพอดีเจอเจ้าของเขาบอกว่าผู้จัดการลาออกกะทันหันให้ลองมาสมัครดู
เออ ผมจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
จำใครได้ครับ
จำคุณนะได้แล้วผมเนี่ยแหละเจ้าของที่นี่เมื่อคูเมื่อคืนนี่คนยังนั่งอยู่โต๊ะนี้เลยเมาเอาเรื่องเหมือนกันนะคุณเนี่ย
หรือจะกินอะไรอีกสักหน่อยไหมล่ะ
ไม่ละจ้ะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกหรือเซ็นไว้ก่อนก็ได้นะ วันหลังหรือทำงานได้แล้วหรือก็มาให้อัว พระนี่แถวเนี้ยอีกเซ็งว่าทุกคนอ่ะแหละ
ว่ายังไงเกื้อ โอ้ยทำไมไปซะนานจ้ะ เป็นไรอ่ะไป กลับบ้าน
เขาให้ผมเริ่มงานวันนี้เลยนะเนี่ย
ฮะจริงเหรอ โอ้ โอ้ท่านผู้จัดการอืม อืม